เอาละครับผมการสวัสดีท่านผู้ชมท่านก็เดินทางต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกม FC MOBILE กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะมาแนะนำตำแหน่ง CAM หรือว่ากลางตัวรุกนะฮะในงบ 100M นะฮะหรือว่าอาจจะเกินนิดหน่อยเนาะทางด้านของตัวละครกลางรุกเม็ดแดงนะฮะมีตัวไหนที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ยังไงใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ สปอนเซอร์ของเรานั่นเอง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะฮะ แพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาท เหลือแค่ 2,700 บาทเท่านั้น ลดจุกๆไปเลย 1,000 บาท ปลอดภัยไร้การ refund แน่นอน อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยเด้อ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมทางด้านของ ตำแหน่ง CAM นะ 5 ตัวที่คุ้มที่สุดนะสำหรับผมเลยนะครับผมตัวแรกนะฮะ โซกาเตสนะครับผมตัวนี้เลยแต่ละตัวเนี่ยผมจะไม่ได้แนะนำตามความเก่งนะครับผมแต่ว่าผมจะแนะนำตามความคุ้มค่าเนาะตัวไหนที่ผมลองใช้แล้วคิดว่าคุ้มที่สุดเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำละกันนะครับผม โซกาเตสนะฮะนี่เม็ดแดงอยู่แค่ 88M นะครับผมตีไป 90M เท่านั้นเองไม่ถึง 100M นะฮะตัวนี้นี่คือ manager โคตรดีนะฮะเล่นโหมด manager โคตรดีเลยคือพลังแฝงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมแต่พอเอาไปใช้งานจริงๆอ่ะมันครบเครื่องนะครับผมจ่ายบอลก็แม่นยิงก็ดีนะฮะแต่ว่าข้อเสียอย่างเดียวเลยที่ผมไปลองใช้มาลูกกลางอากาศนะครับผมมันสูง 192 ก็จริงแต่มันไม่ค่อยโดดนะตัวเนี้ยไอตัวโซคราเตสเนี่ยนะครับผมถ้าเพื่อนๆลองไปใช้งานเนี่ยเดี๋ยวจะรู้เองนะฮะว่าทำไมมันถึงไม่โดดนะฮะผมก็งงเหมือนกันนะครับตัวละครแม่งสูงตั้ง 192 เนาะปกติมันต้องแบบเก่งลูกกลางอากาศกระโดดได้อะไรได้นะฮะแต่ว่า ไม่ใช่กับตัวนี้ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมมันเก่งนะครับผมโดยรวมมันเก่งวิ่งไวยิงดียิงไกลก็ดีนะฮะยิงไกลก็คมด้วยแล้วก็ใน manager เนี่ยคือมีให้เห็นบ่อยมากเวลามันแบบ เพื่อนจ่ายบอลมาตัดเข้าในเนาะมาตรงกลางนะฮะแล้วมันแบบซัด ตรงๆเลยนะครับผมอันนี้คือแบบแนะนำเลยนะครับผมส่งบอลเลี้ยงบอลคล่องตัวคือครบเครื่องนะอันนี้ไม่มีอะไรพูดเยอะเสียอย่างเดียวลูกกลางอากาศแค่นั้นเองนะครับผมมันไม่ค่อยหม่งนะถ้าไปลองใช้จริงๆเดี๋ยวจะรู้ว่าทำไมมันถึงไม่หม่งเนาะ อ่ะตัวต่อมานะครับผมเบรนาโดซิลวานะฮะตัวนี้ของแมนซิตี้นะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าตัวนี้คุ้มจริงๆนะฮะข้อเสียเหมือนเดิมนะฮะลูกกลางอากาศแต่ว่าซัดไกลเป็นตุงเหมือนกันแต่โหมด manager ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะฮะมูลค่าอยู่ที่ 86M พอๆกับโซกราเตสเลยนะครับผมแต่ให้อยู่อันดับ2เพราะว่าอาจจะเป็นรองๆของโซกราเตสไปหน่อยถึงแม้ว่าทางด้านของ คุณสมบัติหรือว่าพลังแฝงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมนะมีเหนือชั้นมีอะไรด้วยนะฮะคือมันเหมาะกับhead to head มากกว่านะครับผมหรือว่า อารมณ์เหมือนบังคับเองอะท่านผู้ชมบังคับเองเล่นเองอะไรเงี้ยตัวเนี้ยมันจะแบบ โอเคกว่าเนาะมันจะ work กว่าแต่ถ้าไปเล่นกับโหมด Manager เนี่ยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ใครที่เป็นสาย Manager นี่คือผ่านได้เลยเนาะ AI มันไม่ค่อยจะ work นะฮะผมเคยใช้มาแล้วก็ขายทิ้งไปตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะมีกองหน้ามีกองกลางที่แบบเป็นตัวจ่ายบอลเด่นๆอยู่แล้วอะไรอยู่แล้วแล้วก็เปลี่ยน CAM ตัวนี้เป็นโซคราเตสหรือเป็นตัวอื่นอะไรเงี้ยก็แนะนำว่าจัดได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าใครชอบ เล่นแข่งกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับผมอันนี้แนะนำเลยเนาะโคตรคล่องนะฮะวิ่งไวด้วยจ่ายบอลแม่นด้วยนะครับผมกองกลางตัวรุกกับกองกลางธรรมดานี่ถ้าจ่ายบอลแบบไม่แม่นนี่คือเสียเลยนะฮะคือจ่ายเข้า ตีนฝั่งตรงข้ามนี่คือเรียบร้อยฮะโดนสวนปุ้งหาย เพราะฉะนั้นหากองกลางที่ไว้ใจได้นะครับผมดีที่สุดนะครับผมเนาะก็เบรนาโดซิลวาเอาไว้อันดับที่2ตัวต่อมานะฮะมาโกร้อยนะครับผม มาโกร้อยนะฮะตัวนี้ เม็ดแดงอยู่ที่85ล้านนะครับผมเม็ดแดงอยู่ที่85ล้านตัวนี้โหมด Manager โคตรดีนะครับผมโหมด Manager โคตรดีอาจจะวิ่งไม่ค่อยเร็วนะฮะแต่ว่ายิงคมส่งบอลแม่นนะครับผมคล้ายๆเบนาโดนั่นแหละนะครับผมแต่ว่าจะดีกว่านิดนึงเนาะแต่ว่าราคาก็นั่นแหละฮะอยู่ที่85ล้านนะครับผมแล้วก็มีแววว่าอาจจะร่วงลงเรื่อยๆด้วยนะครับผมก็ให้อยู่อันดับ3แต่จริงๆมันพอๆกันแหละ2ตัวนี้นะครับผมนะนี่เห็นไหมราคา35กับ53แต่ว่าเม็ดแดงของเบนาโดเนี่ยคือ ดูดิ87นะฮะมาโก135เม็ดแดงอยู่85นะครับผมโอ้โหแทบจะไม่ต่างกันเลยเนาะการนั่นแหละให้อยู่อันดับ3นะครับผมตัวต่อมานะครับผมบักโจตัวนี้ ข้อเสียอย่างเดียวเลยคือตัวเตี้ยแต่ว่า CAM เนี่ยมันแทบจะไม่ได้หม่งอะไรอยู่ละนะฮะตัวตัดเกมกองกลางก็จะเป็นพวก CAM CDM อะไรอยู่แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นตำแหน่งCAM เนี่ยน่าจะเป็นพวก CM ตัวสูงๆอย่างวิเอล่าเนี่ยดักไว้อยู่แล้วนะผมรู้ว่าจะเป็นพวกบัลลักพวกอะไรเงี้ยเนาะก็แนะนำนะครับผมตัวนี้ยิงโคตรดีเลี้ยงตัวและจ่ายบอลดีนะแล้วก็เลี้ยงบอลคล่องนะครับผมเลี้ยงบอลคล่องด้วยนี่ มีเป็น skill พลังแฝง playmaker นะครับผมดึงลูกถอยหลังหมุนตัวแล้วก็ยิงปั่นโค้งนะฮะยิงระยะไกลนั่นเองเนาะ นี่ ตัวสุดท้าย ตัวนี้เนี่ยเอาจริง คาดไม่ถึงแต่ว่า manager โคตรดีนะฮะ ดูดิ ราคาก็ถูกจริงๆเนี่ยดักสักประมาณ 45M เนี่ย40 44 45เนี่ยเดี๋ยวก็มีคนขายนะครับผม แบลนนะฮะตัวนี้เนี่ย manager ยิงดีมากคนดูถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยลองใช้แล้วก็แบบเงินเหลือประมาณ 40M ไปซื้อตัวแบบ ตัวดังๆอ่ะเหมือนพวกโซคราเตส เบนาโดมาโกลอยบักโจอะไรเงี้ยคือสู้ราคาไม่ไหวเพราะราคามันสูงจนเกินไปเนี่ยผมแนะนำให้ลองแบลน นี่ ตัวนี้นี่คือมันไม่ติดดอยด้วยแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่องนะฮะแต่ว่า OVR มันจะน้อยถ้าใครไม่ได้แบบซีเรียสเรื่อง OVR นะแล้วเอาไปเล่นโหมด Manager ผมแนะนำเลยยิงไกลโคตรดีนะครับผมแล้วมันยิงบ่อยกว่ากองหน้าเลยนะตัวเนี้ยถ้าเอาไปลองเล่นเดี๋ยวจะรู้ว่ามันยิงบ่อยจริงๆนะฮะพลังแฝงก็นี่ฮะยิงไซก้อยแล้วก็มีเหนือชั้นด้วยนะครับผม มีเหนือชั้นแล้วก็มี skill roulette เนาะยิงปั่นโค้งนะฮะส่วนสูงเนี่ย185เลยนะคนดูน้ำหนัก83นะครับผมนี่อัตราบุกอัตรารับนะครับผมก็ปานกลางทั้งคู่นะฮะไม่ได้ลงต่ำจนเกินไปไม่ได้แบบลงไปล้วงบอลจนเกินไปแน่นอนนะแต่โซคราเตสเนี่ยคือข้อเสียคือมันลูกโหม่งนั่นแหละเหมือนที่ผมเคยบอกไปเนาะส่วนทางด้านของอัตราการบุกสูงอัตราการรับเนี่ยมันขึ้นว่าปานกลางใช่ไหมแต่บางครั้งบางทีเนี่ยมันลงไปช่วยเกมรับด้วยนะครับผมแต่ข้อดีของมันคือเท้านะฮะซ้าย5ขวา5นะครับผมก็เลยให้อยู่อันดับ1เนาะส่วนเบนาโดเนี่ยไม่ได้ลงไปช่วยเกมรับมากนะครับผมแต่มาโกลอยเนี่ยอาจจะมีเป็นบางครั้งนะฮะที่ลงไปช่วยเกมรับนะครับผม แต่มันเหนื่อยนะครับผมมัน2ตัวนี้มันเหนื่อยง่ายอยู่2ตัวนี้นะแต่โซคราเตสเนี่ยคือมัน ถามว่ามันเหนื่อยง่ายไหมมันก็เหนื่อยง่ายอยู่นะคนดูตัวเนี้ย ตัวนี้ก็เหนื่อยง่ายอยู่แต่ถ้าเกิดว่าให้ balance ที่สุดเนี่ยบักโจ เนี่ย balance ที่สุดแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบไม่ค่อยลงต่ำเลยอะแบรนด์นี่คืออยู่แถวแถวกลางสนามนั่นแหละไม่ค่อยลงต่ำนะครับผมโหมด manager ดีตัวนี้ผมแนะนำเลยราคาถูกด้วย40กว่า M เท่านั้นนะครับผมสามารถซื้อใช้ได้เลยเนาะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจใครยังไงต้องกราบขอประทานอภัยด้วยนะฮะทั้งหมดทั้งมวลก็คือแบบลองใช้มาแล้วนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยผมเปลี่ยนแผนแล้วไม่ได้ใช้ตำแหน่งCAM แล้วนะฮะแต่ว่าจะไปใช้ตำแหน่งเป็น CDM แทนนะครับผมเพราะว่า CAM เนี่ยไม่ค่อยเข้ามือนะครับผมเพราะว่าผมเล่นเป็น เกมสวนกลับซะมากกว่านะครับผมเนี่ยผมก็จะใช้เป็น แผนแบบนี้นะฮะเป็น 4-3-3 Holding นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็นแผน CM 2 ตัวแล้วเป็น CAM 1 ตัวเนี่ยผมก็แนะนำว่า ซื้อใช้นะครับผมนะซื้อใช้โซคราเตสโคตรคุ้มเลยแต่ตอนนี้คือแบบ เนี่ยสามภาษาของผมแดนกลางคือครบละส่วนตัว CB เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปซื้อพวกไม่ฟานไดก็ซาลิบามาใส่นะครับผมเนี่ยผมก็กำลังแบบทยอยทำทีมอยู่ LW ตรงเนี้ยผมจะไปรอ ฟองลิเบอรี่เนาะมัน ขึ้นมันเป็นเม็ดแดงอะราคามันน่าจะลงกว่านี้อยู่ตอนนี้มันอยู่200กว่า M นะครับผมเดี๋ยวรอมันราคามันลงกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะเอามาลงทีมส่วนโกเนี่ยรอไปก่อนนะครับผม รอไอตัว พวกลาลิก้า TOTS เข้ามาเดี๋ยวก็ค่อยเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ตังเหลืออยู่100กว่า M นะฮะ แต่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาฟานไดนะฮะรูเบนดิอาร์หรือซาลิบาดีนะฮะแต่ว่าใจจะเบี่ยงไปทางฟันไดหน่อยเพราะว่าฟันได TOTS ราคามันค่อนข้างที่จะแรงนะฮะ2จิต2ใจก็เลยเก็บตังค์ไว้ก่อน นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะใครชอบใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมหรือว่าใครที่แบบอยากให้ผมเนาะเลือกนักเตะที่งบประมาณแบบ ไม่เกิน 30M ไม่เกิน 50M หรือว่าอยากจะดูตำแหน่งไหนแบบราคาประหยัดประหยัดราคาไม่แพงนะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผมอันไหนที่ผมรู้เดี๋ยวผมจะมาทำคลิป บอกเพื่อนๆนะฮะเพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในวิดีโอต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยร้านเติมเกมของเรานะฮะขาดไม่ได้เลยเนาะ Powerpay นั่นเองนะครับผมแล้วก็ PowerGacha ด้วยนะฮะเป็นบริษัทเดียวกันเนาะเครือข่ายเดียวกันเลยนะครับผมนะถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากจะไปอุดหนุนก็สามารถไปอุดหนุนได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมประหยัดกว่าเติมเองแน่นอนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม